ครับ ขึ้นมาได้แล้วครับในระดับหนึ่ง ขยับแล้วตัวเองขยับแล้วหลังจากติดโคลนนาน นะครับ แล้วสุดจัด อ้าวชิบหายเครื่องร้อนเหล็ก ครับบรรยากาศ ยามเย็นเมฆก็มาฟ้าผ่าก็มาไอ้ฟ้าผ่าฟ้าแลบ ไม่ แน่ ฮะ ต้องโอ้ เห็นมันขยับง่ายเลยถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายไหม
อันนี้กี่คลิป
มีคลิปแรก
กี่นาที
ยังหนึ่งนาทีเอง
ใกล้จะขึ้นแล้วครับใกล้จะขึ้นแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ
เออเออขึ้นแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เรียบร้อยขึ้นแล้ว เดี๋ยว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  ลงเลยลงเลย อย่าโซลุดพ่อ
ตั้งลำไหม
เดี๋ยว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 แอบเดี๋ยว
ตั้งลำไหมตั้งลำไหม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่แน่แน่แน่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอวมันจะแตกพี่เอวมันจะแตกหยุดก่อน เดี๋ยวก่อนพี่วางก่อนพี่ถอยตั้งลำใหม่เออ
ขึ้นมาไปลอง
อ่า เออมันไม่ไหลหรอกพี่ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ยาวอ่ะถอยยาวๆเลย
เมื่อวานเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจมแอมจมจม เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ถอยก่อนพี่ถอยถอยถอย เส้นเดียวอย่ายกมืออย่ายกมือ เอามือลงเอามือลงเดี๋ยวหงายท้อง เอามือลงเอามือลงเออผลักยากเนาะ
มือเอามือลง
มันจะหงายท้องเอามือลง มือวะเนาะ
เอามือกดลงล่าง
เป็นน้ำเป็นน้ำหาป้อนอ่ะลงล่างเอ๊ะใครยกมือลงลงหงายท้อง
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
ไม่
ยาวๆบุ้มยาวๆ
ไม่โคนนังเล็กนู่
บุ้มยาวๆ
โอ้ย
เอาบุ้มยาวๆปล่อยยาวๆไปเลยบุ้มอ่ะ
ทำน้ำกัดมุกเฮยมัน
บุ้มยาวๆไปเลย
เออ
เกาะเราบ้านนั่นหนุ่ม
เนี่ยได้เป็นลิตรนี่
ยาวอีกยาวอีก เออเกาะเลย
ระวังจมนะพี่ระวังจมนะข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แอมก่อน
อ่ะเส้นเดียว
แอม โอ้ยไปเกาะได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยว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 คุยกันก่อนอย่ายกมือสูงอย่ายกมือสูง
อย่ายกมืออย่ายกมือ
อย่ายกมือมันจะหงายท้องอ่ะ โอ้ยเด็กเนี่ยยากนะ เออไอ้ เนี่ยไม่โค้งนี่นังลิกอันนี้ รอบนี้ดึงขึ้นเลยแหละรอบนี้
เนี่ยเนี่ยด้านนั้นเราลงลังได้
แต่ยกมืออีกนิดนึงหงายเลยหงายท้องเลย โอ้ย พี่แอมพี่แอม เดี๋ยวลงมาคุยกันก่อนมันจะจมพี่พี่ลงมาก่อนจะจมแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลงมาก่อนลงมาก่อน เนี่ยข้างหลังมันจะบุบแล้ว
จิ้มเบอร์สั้นจิ้มเบอร์สั้น สร้างสร้างอะไรกัน
นี่นะเคยเคยนี่
เออแต่ภาษาไม่กล้าเต็มได้
เออ ยังไม่ได้พ้นขีดอันตรายแล้วนี่ นู่นพี่พี่นู่นไม้ไม้นู่นไม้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  เอามารองตัวเองเลย
ไปจุดนู่นนะวะ
เออรถกี่ทมพอง ซื้อไว้ทำเบ๊ะมุ่นนี่
เฮ้ยไปมันที่ไปส่งมาตรงนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยให้มันมา
เคยนู่นเคยนู่นเคยนู่น เคยนี่ได้เคยนี่ อย่าเพิ่งมาเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อลองลองดินก่อน ตาเส้นเส้น เส้นเส้น เวลาโอยกล้อน่ะบูมโออย่าไปยกมันจะหงายท้องน้ำหนักอยู่ที่แขน ยืดแขนยาวๆไว้อย่าไปยกสูง เดี๋ยวไม่โคเปลี่ยนทางไหมก่อน เจ๊หนุ่ย
เราเป็นทางการในจมหัว
เราต้องไปเจีย หนึ่งลิตร โอ้ยผม สิบเจ็ดสิบแปดตันเลยทำเป็นปีร้อยเองน้ำหนัก อ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ถ้าเด็กเธอเด็กบ้างแล้วนะ เลยลกทุบทุบเอาไปตีแล้วคนเวียเลยไปเลิกกันเอาไปยกยกยก
เราเป็นไงเราห้อยนะ
อืม
โอ้ยซื้อบาทพวกบาทพวกลังมันยกเรามัน
เออลึกนายเนาะ
ลึก น้ำหนักไม่โคมันอยู่ที่แขน แขนยาวๆ อากระจอกอาที่เรียกมันกระบัดพองมันสกัดมันเนอะ
นากูกี่โม
ลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันก่อนวางแผนกัน ปรับยาตั้งปีนั้นเองนะนี่
ผมยอดไปว่าได้เรื่องกราลก็มันกราลแต่มันเจ๊ชูเจ๊อยู่
โอ้ยสิริวะทมลิกอะทมลิกงานยาบเลย ตัวหน้าติดหนู
มาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ อีพีเท่าไหร่แล้วครับนี่ยังไม่ขึ้นเลย
งานช้างเลยอ่ะคนเต็มเลย
เอาเอาไส้กรอกมาขายขายได้เลยนี่
โอ้
กลัวแต่จะซ้ายจะแตกก่อนครับ ไปแล้วอีก อ่ะขึ้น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 
เสียวโดนเกมนี่
กลัวโดนเกณฑ์เลย ขึ้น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 
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
มันแทงโคลนมันแทงมันมันไม่มีไม้อ่ะ
ก็ดิ
โอ้จะใส่กี่สวัสดหน่อใส่นี่
นี่ตะเกียบ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวไม่โคมว่ะ อ่าคุยกันก่อนคุยกันก่อน ไม่เอาเอาก่อนไหม